สวัสดีค่ะ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในเขตร้อนชื้น ในการประกอบสูตรอาหารสัตว์สำหรับโคนมที่ถูกต้องในแต่ละระยะนั้น จึงมีความจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องมีการจัดทำฐานข้อมูล คุณค่าโภชนะของวัตถุดิบอาหารสัตว์ เพื่อนำมาคำนวณประกอบสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงโคนมที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ
จากการที่กรมปศุสัตว์ได้มีการพัฒนาพันธุ์โคนมนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยสามารถให้น้ำนมได้ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อตัวต่อวันนะคะ แต่ว่าเกษตรกรยังพบปัญหาก็คือว่าไม่สามารถให้ผลผลิตได้ตามพันธุกรรมที่กำหนด สืบเนื่องมาจากว่าอาหารสัตว์ที่ที่โคนมได้รับนะคะ ไม่ไม่เพียงพอต่อความต้องการต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย แล้วก็การให้ผลผลิตน้ำนมค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ในฐานะที่ดูแลในเรื่องของอาหารสัตว์ของประเทศไทย ก็ได้มีแนวแนวทางที่จะดำเนินการจัดทำคู่มือในเรื่องของฐานข้อมูลด้านวัตถุดิบอาหารสัตว์ ซึ่งตรงนี้นักอาหารสัตว์เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ในการเข้าไปประกอบสูตรให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมค่ะ รูปแบบของการวิจัยก็จะเป็นในลักษณะของการออกสุ่มเก็บตัวอย่างวัตถุดิบอาหารที่ใช้เลี้ยงโคนมนะคะ โดยเรามีหน่วยเคลื่อนที่อะค่ะที่เป็นนักอาหารสัตว์ของเราที่เข้าฟาร์ม ก็จะไปทำหน้าที่ในการเก็บตัวอย่างวัตถุดิบอาหารสัตว์ แล้วก็ส่งมายังห้องปฏิบัติการของเราเพื่อตรวจสอบคุณค่าทางโภชนะ ได้แก่ค่าวัตถุแห้ง โปรตีน ไขมัน ความชื้น เยื่อใยชนิดต่างๆ ค่าการย่อยได้ แร่ธาตุชนิดต่างๆ กรดอะมิโนค่ะ ก็คือตรงนี้ที่จะเอาไปใช้เป็นข้อมูลในการประกอบสูตรอาหารให้กับโคนมค่ะ ของเราเนี่ยทำทั่วประเทศนะคะ ทุกจังหวัดค่ะที่มีการเลี้ยงโคนมตั้งแต่เขตหนึ่งถึงเขตเก้าของกรมปศุสัตว์ ผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงคือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะคะ ที่จะได้สูตรอาหารที่เหมาะสมสำหรับนำไปใช้เลี้ยงโคนมทำให้โคนมเนี่ยได้รับโภชนะที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ก็จะให้ปริมาณน้ำนมได้ตามพันธุกรรมที่กำหนดนะคะ รวมทั้งคุณภาพของน้ำนมก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็จะส่งประโยชน์ถึงผู้บริโภคค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับนักวิชาการทั้งของภาครัฐเอง แล้วก็ของมหาวิทยาลัย รวมทั้งของภาคเอกชนด้วยค่ะ ที่จะได้รับประโยชน์จากส่วนนี้ค่ะ
จากการคำนวณคุณค่าทางโภชนะอาหารสัตว์ที่เหมาะสมจากงานวิจัยชิ้นนี้ จะทำให้นักอาหารสัตว์ เกษตรกร หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง สามารถนำไปคำนวณเพื่อประกอบสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงโคนมได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คำถามจากงานวิจัยในวันนี้ การจัดทำฐานข้อมูลคุณค่าโภชนะของวัตถุดิบอาหารที่ใช้ในการเลี้ยงโคนม มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ทางด้านใด